เด้อพี่น้องกินเมียง เมียงยังเฮ้ย ถ้าเอิ้นเมียงเวียดนามบ่
เมียงเวียดนาม
หอมยังเหรอ
เอาเมียงเวียดนาม
ภาษาไทยเอิ้นหยัง
หอม
เราก็พอเมียงเวียดนาม
ห่อเมียง ห่อเมี่ยงเวียดนาม
ว่ามันเมียง
คือคนห่อเนาะ
เอ้า ว่าเนาะกูหอมเลย โอ้ยบ่เลยก็อาย
ได้หลายเลยค่ะ
ไอ้ ไอ้ฝรั่งมันก็ห่อใส่ในกระปากมัน อ้าวมันคือแตก
มาเด้อจ้าพี่น้องกินน้ำกัน หลายๆทีเดียว
มันคือแตกเอาไหม
กินแบบเบิดสบายดีพี่น้องเด้อจ้า เรื่องเสียถ้วยออก มากินห่อเมียงน้ำกันพี่น้อง ห่อเมียงเวียดนามขับปุ้นข้างใน
ตุ้ยนะของฉัน
ตุยๆคือกันเลย
เออตุ้ยตุ้ยมัน
ตุยๆเหมือนคนห่อเลยน่ารัก
น่ารักนะน่ารักตะมูเตมิ
อืม ห่อใส่ไข่เนาะเฮ้ย
อืม
ไข่แล้วก็นมเส้นนะจ๊ะ
หมูบ่มี
บ่มีหมู แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง อ้าผู้ใดจะไปกี่เขียนทำไง เต็มปากเลย
เอาตักเอา ทอดถ้าหอยน้อยแผ่นแล้วมันสิบ่พอเฮ้ย
น้ำจิ้มมันอยู่ใช่ไร
นอกแล้วออกไปนอกแล้วไปสามทุ่มแล้วก็ได้
บอก อืมสามทุ่มออกไปนอกแล้วเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้องกินเมียงน้ำกัน
ไปออกไป
เมียงเวียดนามจ้าพี่น้อง มาจ้าอ่า ขาดนางเอกส่องบ่ได้เลยเนี่ย
นางเอกช่องวันนี้นางเอกช่องเลี่ยงถึกเลข
อืม ถือเลขพี่น้อง
ถึงรางวัล
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีถือหวยเลี้ยง <laughs> นางเอกซ่องถือเลขมานี่
นางเอกช่องถึกเลข
ถือเลขสามโตเก้าบาทพี่น้องเอ้ย
ถ้าบาทได้เท่าได้ก่อน
เนี่ยหมื่นหนึ่งหอดอยู่บ่
เออหมื่นหนึ่ง
เก้าบาท
บ่ได้กินแล้วสี่อัน
อ้าวพี่น้อง
ครับคนละ
มันห่อคือมันนะห่อห่อห่อเป็น
เอาสิเหลือกเอาอันใหญ่ๆแน่
หมดหมดเลยมันนี่
อ้าวมันสิแตกเลยแม่
อ้ามันในน้ำจิ้มมัน
ฟังอัน
เป็นตาเพชรนะคะ
มาเอาแม่ตะเรือ
เอาสี่อันเด้อเขาบ่เขียวเด้อ
ยังไม่ได้ สี่อันพออยู่แม่
พอแล้วก็ไปแบ่งเลยผู้นั้นผู้นี้
เมี่ยง เมี่ยงเวียดนาม ใส่ไข่
เอาแค่นี้พอมันเผ็ด
ไข่เพชรนะ
แรงแล้วมัน คนละคำสองคำค่ะ
อ่ะตะเรือ
ไป
จะไปกินกับตะสุกเลย
ไอ้เหลือไปเกียร์นะ
รับเมย์ครับผมบอก
เมียจะเดินหัวชีแบงให้ดอก
อ๋อ
จะมาห่วงเมียนี่นี่
เอาสองอันพ่อกันนะ
ไอ้ซุกน้ำไปกินไก่ซุก
เออได้
อ่าคนละสองอัน
ป้าบอกกินบ่ซะ
ใช่ของเจ้านะ
อ้าวของข่อยก็อยู่นี่แหละ
บ่ตัวได้สองอัน
เออแต่อยากกินของข่อยก็
บ่เขาจะให้แต่ซื้อ
อ้าวเลยเอามาเปลี่ยนเอามาเปลี่ยน
พอดีๆเจะอยากกินของไผ่
ก็คือจะไปกินของไอเตี้ยของอันไอ้ลุยน่ะจะให้แต่ซุก
อยากกินของ ได้ของเจ้า
มันหน่อยไง
ของของ
เอาแบมแบม
เด้ของสเตียดิ
เออถ่านของเฮาถ่าน
เออ
มันก็ยุบตัวนี้ให้คนเนาะ มันเก่ง มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อไปบริการอยู่ห้องเด้อ อ่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่เลยลุยอันนี้ก็จับปลา
อย่างที่จะ
ขอบคุณไผก็
ต้องขอบคุณสาวหลุยสายบันเทิงนะคะ เพราะว่าสาวหลุยสายบันเทิงเป็นถือหวยเนาะ
พ่อบ่เฮ้ย
ถูกหวยรวยเบอร์พี่น้อง
บาทได้หมื่นหนึ่ง
อืม
เราเลยเลี้ยง
แล้วได้เงินหนึ่งเด้อพี่น้องนอนนอก
ห่อเมียง
เอเพชรเนาะเอเพชรแล้วก็
สาบานยังขนาดนี้ได้พี่น้อง อือหือ
โทรลงมา
โทรลงมานะนะสู
กินอันนี้ให้เอเพชร
มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเอ้ยเถ่าแก่ก็โทรลงมา ขอบคุณเจ้าลุยหลายๆนะจ๊ะที่เลี้ยงห่อเมียงคันถือร้อยหนึ่งในกล้วยนี้พี่น้อง
มาดูกับค้างหัวอยู่
คันถือร้อยนวดร้อยหนึ่งในขางวดนะ ในถูกเศร้าบาทได้ในเลี้ยงเลย ขอให้เฮงๆเด้อเจ้า นี้ไปเลยพี่น้องเถ่าแก่เถ่าแก่โทรมานี้ไปแล้ว
เออ สั่งเฮ้ากูนะ
อืม
ไปห่อที่ไหมพักบัว
หนุกมา
อันนี้ให้อีแตง
มันตกคนละจานคนละซองอ่ะ
วันนานี่วันนาต้องใช้พละ ต้องใช้เพราะใช้พละและเสียงวดนะ หรือว่าซาลุยเสียงต่อก็ได้
อีแตงวะเนี่ย ช่องอันเหรอ
เครื่องประกอบมันก็สิมีนะข้าวปุ้นแล้วก็
ของกู อันนี้ของกูนะกูไปใส่
หลักกินคนเดียว
ผู้ได้มีหมูสับก็ใส่หมูสับก็ได้เลยจ้ะ
เด้ออ่ะ อันนี้อีแตงเด้อ
กับผักห่อเนาะเพียง แผ่นมันปุ่นนะเจ้าพลากินกินก็อืมแซ่บบ่เฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ ใจพ้นคือบอกเขามา
มาเลยจ้ะพี่น้องอืมไงมันกินมันมันกินจะออกรสหวานๆมันบ่ บ้ามันบ่ยันแขวมันรุดบ่เฮ้ย มันเจ้าพลากินก่อนจ้ะพี่น้อง โอเคโทรลงมา เรียกง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องไม่ต้องมีหยังมากมาย
แบ่ง
แบ่งแบ่งกันแล้วคนละจังอัน
เอาไปแล้วอันหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อ มามามากิน
กินกินกิน
คนละจังอัน
บูจะคนละจังอัน
กินเลยเลยเฮ้ย
ตัวแบ่งขนาดนั้น
แบ่งให้ยายพ้นไก่ฉี่แล้ว พี่
อืมกัดแหลกบ่ลุยกัดออกบ่
ฉันกัดไม่ได้แล้ว
อืม ไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะตอนตอนเห็ดพี่น้องถ่ายตอนกินก็พอ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้านะจ้าพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า ก็ให้ผู้เลี้ยงถูกงวดต่องวดต่อไปก็ให้ถูกหลายๆเด้อ
มาถึงนอนนะ